ปาล์มเดินนำ อีก1 นาทีนะครับ เป็นการเปิดตัวฉากแสงสีเสียงนะครับ
หูยตื่นเต้น คุณพี่ปาล์มครับ ตรงนี้เลยค่ะ
ห้า
ตรงนี้
สี่ สาม สอง หนึ่ง เริ่มครับ สุขๆมันๆเฮงๆปังๆดังๆครับสาวน้อยเพชรบ้านแพ
นำเสนอ
ง
เปิดมิติใหม่ กับหมอลำเพลิน สาวน้อยเพชรบ้านแพง แสง สี เสียง สาวน้อยสองทะลุ
แดนเซอร์จอด้วยครับแดนเซอร์ลงจากจอเลยลูกลงไปก่อนครับ ลงจากจอเลยครับ
24 กันยายนนี้อย่าลืมเจอกัน
5, 4, 3, 2, 1.
วู้ โคตรลังเลย วู้ ขนลุกมากเลยค่ะทุกคน นี่คือพวกเราได้เห็นพร้อมกันเลยนะคะ ก็วันซ้อมยังระบบยังไม่เต็มนะคะ แต่วันนี้แบบ เต็มทุกระบบนะคะ ต้องใส่แว่นตาไหมเนี่ย ไม่ต้องใส่แว่นตากรองแสงนะเนี่ย วู้ ถ่ายแล้วนะคะ
เราผู้ดีเนาะ
เบื้องหลัง
อุ้ยแสงตรงนี้ก็สวยนะ
วันนี้มาในลุคเจ้าหญิงดิสนีย์ค่ะ
ในทุกยาวงานพอขีดเส้นทางให้ลูก
เพราะว่าเวทีเฮาเหมือนยก ดิสนีย์แลนด์มาไว้บ้านแพงเลยนะคะทุกคนค่ะ
บ่มีความว่าคุณ
แสงตรงนี้
ตาเรา
ล้มลุกคลุกคลานมากอยู่บ่มีคำว่าปูก็คือ
สวย เนาะลูกปลามาดูตรงนี้ก่อน
ลงมือทำ ด้วยการลงมือทำอดตลอดครับการนอน
วันนี้ขอบคุณ
ทุกคำเพลงนี้มีความหมายมากครับ
หน้าผมสวยๆนะคะจากคุณลูกปาล์มแล้วก็
ผมซื้อทั่วไป
ใบไผ่ค่ะใบไผ่
เพราะ
พี่ใบไผ่เป็นพี่หรือเป็นน้อง
ในเพลงนี้ ทุกค
เป็นน้อง
น้องใบไผ่กับคุณลูกปาล์มนะคะ
ำเป็นเพลงที่ผมฟังแล้วก็
ไปตรงนี้สวย
ลอง
แล้วก็ชุดจากไหนนะคะ
แล้วก็สวดมากแล้วก็ได้ของนี้ขอบคุณอาจารย์ณรงค์ศรีแก้ว
เด็กหญิงบัดบาส
เด็กหญิงบัดบาสชุดผ้าไหม
ด้วยนะครับ
มาเบอร์
สวยๆค่ะ จากเด็กหญิงบัดบาสนะ
ขอบคุณอาจารย์อันมาด้วยครับผู้
แต่ตรงนี้สวย
เออไฟสวยว่ะมองเอง
ทำดนตรี
ไปตรงนี้ไหม
เบื้องที่ดีเบื้องแท้
นี่เลยค่ะ ยืนขำเวทีเลยค่ะ
วันที่24พี่น้องสิได้เห็นเรื่องราวต่างๆมันอิ่มก็เศร้าเลย อันนี้แค่คือมาเพลงเมื่อกี้เป็นตัวแทนนะครับ
ผู้
แล้วก็ฉายาที่ มีให้คุณพ่อตั้งแต่ไหนมาบ่มี
สวยเลย ให้ปากคือว่าขยับน้อง
ผู้ใดคือผู้ใด
ฮะ
คนจนผู้ยิ่งใหญ่ครับ ผมก็ยังไม่คิดว่าผมว่าที่ผู้ยิ่งใหญ่เลย ทุกวันนี้
บักงามโอ้โห
เราบ่เคยบอกว่าเราบ่มีเงิน ครับ คันบ่มี เราบอกอ้าวเราเริ่มมา
ตรงไหนคะ
ตรงเนี้ย เดี๋ยว
มิสแกรนด์ขอนแก่นไหมนี่ มิสแกรนด์บ้านแพงค่ะ
เนี่ยตรงนี้ได้เลยฉากมัน
ขอบคุณกบตผมใจแก่เด้อ
เป็นตรงนี้ได้เห็นไหม
มันติดไหมลูกปลา
เริ่มจากนี้ไปไม่สามารถถ่ายมือถือได้นะครับเป็นการแสดงของคุณรณฤทธิ์นะครับ
เอารีเฟกออกมาสิลูกปาล์ม รีเฟก
แต่ถ้าเป็นดีได้นะครับแต่ว่าตามเราจะเป็นมือถือเราไม่อนุญาต
ไป
นี่นะคะเราก็ทำถ่ายรูปนะคะ
ถ่ายรูปให้คุณอ๋อมแอ๋มนะคะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะวันนี้สวยไห
ขอบคุณค่ะ
ม
ขอบคุณมากโหเดินเดินเดินเข้ามาที่โดมนะ
ชอบไหมคะ
ทุกคนแบบทักเขาเจ้าว่าแม่นนางงามอยู่บนนี้ว่าซั่น แบบเปลี่ยนลุคให้อ๋อมแอ๋มมากนะคะ วันนี้นะคะ แล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากเป็นการเปิดตัวเวทีแสงสีเสียงหวังว่าพี่น้องสิประทับอกประทับใจนะคะ อ๋อมแอ๋มเห็นยังแบบว้าวมากตะลึงมากนะคะ เวทีสุดยอดมากปีนี้ เหมือนยกดิสนีย์แลนด์มาไว้บ้านแพงเลยค่ะพี่น้องคะต้องมาเห็นด้วยตานะคะ เจอกันวันที่ 24 นี้ค่ะ เปิดฤดูกาลอย่างเป็นทางการนะคะ ขอบคุณค่ะ
ได้ยินอยู่